เห็ดได้จ้ะเนี่ย เห็นบ่ เห็ดแต่ แก่แล้วล่ะจ้ะแก่แล้ว บ้านข่อยก็เอิ้นเห็ดตะปูล่ะจ้ะ นี่ก็เป็นบ่อน้ำจ้ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประสันเพิ่นว่า นี่ค่ะอยู่บริเวณวัด ที่ตรงนี้นะคะ บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางมากๆจ้ะนี่คือต้น คอย วิวทิวทัศน์นี่ล่ะจ้ะ อยู่ที่บริเวณวัด วัดป่ามหาศาลว่าสัตว์ชื่อวัดเพิ่นจ้ะ มหาศาลอีหลีล่ะจ้ะเพิ่นอลังการมหาศาลมากๆเพราะว่า ต้นไม้ต้นไหล ป่าไม้เป็นวิวทิวทัศน์แม่นหมดเด้จ้ะบริเวณวัดที่นี่นะคะ วัด
อยู่ตรงหลังต้นไม้ได้ไหม
นี่ล่ะจ้ะ สวยงามจริงๆนะคะ ที่นี่ค่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
เก็บภาพวิวสวยๆและบรรยากาศมาขอพรที่วัดป่ามหาศาลที่นี่ มาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ นี่ สวยป่ะจ๊ะ จะมีพญานาคเป็นเอกลักษณ์ของ ภาคอีสานเฮานี่แหละจ้ะ จะมีพญานาคนี่แหละจ้ะ เป็นวัดป่ามหาศาลนะคะ นี่ สวยจริงๆจ้ะ สวยเหมือนแดนสวรรค์จ้ะ วัดป่ามหาศาลมาสั่นชื่อวัดเพิ่น สมชื่ออีหลีแหละจ้ะ มหาศาลอีหลี จ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมรอบๆนะคะ